ออกภาคสนามจับเชลยได้บ่ครับ ชำนานไพรครับ ขันนกเขาก็ถือว่าโอเคแล้วครับ โอ้ โอ้ กัดแข้วอยู่ครับ โดดบ่โดดครับ เอานกเป็นอยู่ครับ ถือว่าผ่านครับ ฝึกไปเรื่อยๆ อาจจะเก่งคือเพิ่น ได้บ่ได้บ่ซีเรียสครับ ตอนนี้นกเขาชวาบ่มีราคาครับ ออกมาฝึกว่านกเจ้าของสิพอได้ สิได้เก่งคือเขาบ่ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ชำนานไพรครับ มีลูกออดเอานกอยู่ โดดบ่โดด เรียบร้อยครับ สวยงามครับ